เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ชบอนนะครับกับเกม Hitman Reborn นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้จะมาลองทีมตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับก็ยามาโมโตะนะครับซึนะแล้วก็เบลนะครับผมก็คือใช้ทีมหลักเป็น 3 ตัวนี้เลยนะครับซึ่ง แต่ผมก็ปั้นมาประมาณนึงนะครับคือไม่ได้ปั้นเยอะหรอกเพราะว่าผมเนี่ยทรัพยากรค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็เงินเนี่ยแทบจะไม่มีเลยอันนี้ผมขอถามท่านผู้ชมก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับว่าเศษอันเนี้ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้คือไม่รู้จริงๆนะครับคือเลยมาถามท่านผู้ชมนี่แหละมี123อันนะฮะดองไว้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วก็เงินเกมนี้หายากมากนะครับผมนะฮะก็ตัวละครใช้ก็อย่างที่เห็นครับ3ตัวหลัก นะครับตามนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลงด่านให้ดูก่อนเลยนะครับคือบอกเลยว่าเกมนี้มันเล่นมันมากนะครับเล่นมันมากนะครับผมนะฮะส่วนคลิปเปิดกาชาเนี่ย แม่ ไม่ <laughs> ต้องพูดถึงนะเกลือนะครับทีมหลักก็เป็นทีมนี้นะครับผมก็ที่จริงจะใส่อันนี้เข้ามาแต่ว่า ผมเนี่ยชอบเบลมากกว่าด้วยความที่ skill มันค่อนข้างที่จะดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมแต่ผมก็อยากใส่ตัวอื่นมาแทนเหมือนกันนะเพราะว่าดูดิตัวอื่นเนี่ยดาวเยอะมากเลยดู3ตัวหลักดิ2ดาว1ดาว1ดาว แต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะเอาตัวพวกนี้แหละเล่นนะครับโอเคปะต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ผมชอบยามาโมโตะมากนะครับคือหมายถึงในเกมนี้นะครับมันตีแบบมันมากพูดเลยมันตีแบบมันมากแบบแทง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 เดียวเลยนะครับโคตรชอบเลยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวดูเปลี่ยนเลยละกัน มันจะกระตุกเลยนะทุกคนนะเพราะว่า คือในมือถือผมยังไม่รอดอะสเปคผมแบบแรงมากอะผมยังไม่รอดอะกระตุกแบบกระตุกมากนะครับผม อันนี้เล่นในคอมคือแบบ ยังกระตุกอะคิดดูดิ โอ้โหจริงๆนี่คอนโทรดิลอนนี่ ดูดิแทงโคตรมันนะคือปรับเป็นคูณ2มาเลยโคตรจะมันทุกคนถ้าปรับเป็นคูณ1มันก็จะ แบบปกติเนาะนะครับแต่ผมชอบปรับคูณ2อะบอกเลยว่าแม่งมันแบบมันจะจัดนะครับ เรียบร้อย บอกเลยโคตรมันคือเกมนี้ผมพูดเลยนะผมไม่ค่อยสนใจเรื่องอันดับเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับอันดับอารีนาใช่ไหมไอ้ที่มันไต่อันดับคือผมพูดเลยนะว่าตามไม่ทันแล้วนะครับ มีคนถามว่าผมอยู่เซิร์ฟไหนผมอยู่เซิร์ฟ3นะครับผมนะฮะอยู่เซิร์ฟ3คือตามชาวบ้านช่องไม่ทันแล้วครับเข้าอารีนาให้ดู สนามประลองนะครับ <laughs> ดูอันดับอยู่อันดับ 4,000 นะครับผมนะพลังรวม 29,000 นะครับคือตามชาวบ้านชาวช่องไม่ทันแล้วนะครับขนาดมีตัวละครที่ดีอย่างนี้แต่ว่าก็สู้ไม่ไหวนะครับคือเขาเก่งกันจริงๆเดี๋ยวลองสู้ให้ดูนะอารีนานะครับจริงๆถ้าเราใส่ตัวนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนบ้างวะใส่เบลก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอาซูนะมาใส่เดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกันเนาะ มาดีนะในโหมดอารีนาเนี่ยมันให้ต่อสู้แบบ auto ได้นะครับเรา ไม่ต้องกดเองนะกดเองแม่งโคตรเมื่อยจริงๆโคตรเมื่อยเล่นในคอมอะ คือเบลบางมากพูดเลยโอ้โหครึ่งหลอดแล้วเบลครึ่งหลอดแล้วซึนะแบกซึนะอนาคตของเราแบกมาก โอ้โหไหวปะวะเนี่ย โดนรัวๆโดนรัวๆเฮ้ยสู้เขาดิซันซาตายไปแล้วคนนึงนะครับ เอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว มันมีรู้สึกจะมีการ์ดดูดเลือดด้วยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิด นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันอ๋อสู้ได้อยู่ เรียบร้อยเหลือตัวเดียวครับผมฝั่งเขา เรียบครับผมเอ้ยเอาดิชนะเฉยปกติผมเล่นไม่ค่อยชนะด้วยบอกเลยนะครับ แล้วก็โดนตบอันดับล่วงลงมาแบบเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองใส่การ์ดที่ซึนะดูซิว่ามันจะเพิ่มพลังมาขนาดไหนนะครับผมการ์ดใส่ปะวะ ใส่อยู่เหรอเดี๋ยวผมขอเอาออกก่อน เดี๋ยวขอเรียงการ์ดใหม่ก่อนไม่ค่อยจะได้เรียงการ์ดสักเท่าไหร่นะครับอ่ะอันหนึ่งเลเวล1ก่อนเลย ก็เน้นให้ใส่เหมือนกันเนาะมันจะได้แบบว่า status บวกเพิ่มนะแบบว่า status ของการ์ดอ่ะ ก็อันนี้บวกตีแม่นกับพลังโจมตีใส่ไปก่อนอัน2ถ้ามีการ์ดหน้าตาเหมือนกันใส่ได้เลยนะแต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนอันนี้เป็นของแลมโบ้ใช่ไหมแลมโบ้นี่บวกบล็อก กับเพิ่ม HP อันนี้บวกพลังโจมตี 2% อันนี้บวกบล็อก อันนี้พลังโจมตี 2% แล้วก็เพิ่ม HP Critical กับเพิ่ม HP ผมใส่ Critical แล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็อยากได้อันเมื่อกี้นี่ มีป้องกันหลบหลีกโอเคใส่มานี่พอใส่การ์ดเหมือนกัน2อันมันจะได้สถานะพิเศษมานะครับก็คือ Effect Set เนี่ยก็คือเพิ่มพลังป้องกันบวกอีก 15% นี่คือดีนะครับตัวเราก็จะอึดขึ้นอีกหน่อยนะครับผมโอเคต่อไปอันที่4ครับผมผมจะใส่อะไรให้ดีเดี๋ยวก่อนนะดูที่5ก่อนมีการ์ดอย่างอันหนึ่งเปล่า การ์ดอย่างอันหนึ่งไม่มีเลยอะ มันมีที่เลเวล4แต่เป็น2ดาวนะครับเพิ่ม HP เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเอาอีก2อันที่เหลือก่อนอันที่4ใช่ไหม อันนี้บวกพลังโจมตี Critical พลังบล็อก Critical โอเคผมใส่นี้แล้วกันแล้วก็เอาการ์ดที่เป็นเรลเฮอันหนึ่งก็ อ่ะมีเหมือนกันนะครับผม อันหนึ่งรู้สึกว่าจะไม่โอเคนะเพราะว่ามันไม่มีการ์ดเหมือนนะครับถ้ามีการ์ดเหมือนอันหนึ่งก็จะดีมากเลยนะ ใส่นี้ก็ได้นะจริงๆ Critical หลบหลีก มันจะบวกอีกนะครับมีอีกหรือเปล่ามีนะครับโจมตีหลบหลีกก็จะได้สถานะแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับถ้ามี4ใบแบบนี้นะครับผมแล้วถ้ามี6ใบนะครับก็จะมีสถานะพิเศษบวกขึ้นมาเยอะแยะมากมายก็ลองไปอ่านเอานะครับโอเคอันนี้แค่มาลองคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับมาเข้าอารีนาครับผม ลองอีกสักหน่อยละกัน เราพลังรวม 29,000 เหรอ จะไปลองที่พลังเยอะผมก็กลัวสู้ไม่ได้ว่ะจริงๆเกมนี้ผมไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ อ่ะ4ดาวลองดูแล้วกันมา ดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับต้องบอกจริงๆนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ผมเล่นแล้วมันมันมากคือมันต่อสู้ได้แบบโคตรมันอะคูณ2แบบ สะใจ สู้ได้สะใจแต่เวลาไปกดดวลกับคนดูเงี้ยผมชอบแพ้ว่ะ มันแพ้คนเล่นในมือถืออะมาดูกันวิมีโล่ด้วยโยตบฝั่งเขา ยังไงดี เฮ้เรียบร้อยซันซาตายไปหนึ่งโอ้โหอย่างไว เฮ้ยเอาเรื่องนะ แต่เบลมันเก่งจริงนะแต่ว่าผมเนี่ยผมมีแค่ดาวเดียวไงก็เลยคิดว่าถ้ามันดาวเดียวเอาซึนะมาใส่แทนน่าจะดีกว่ามั้งเป็นไงคิดว่าไงคนดู คิดเห็นเหมือนผมไหมคือซึนะSR เนี่ยมัน4ดาวใช่ไหมนะครับส่วนเบลดาวเดียวมันเก่งแค่ไหนผมก็คิดว่ามันก็น่าจะสู้4ดาวไม่ได้ปะ นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเนาะนะครับเพราะว่าผมจะได้ลองเปลี่ยนดูนะครับให้ผมใส่ทีมไหนเอาตัวอะไรใส่ดีแต่ผมขอไม่เอายามาโตะ SSR กับซึนะ SSR ออกนะ <laughs> คือชอบมาก2ตัวนี้ โอเคต่อไปเฮ้ยทำไมพลังเขาน้อยจัง หลักหมื่นเนี่ยเดี๋ยวนะกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อผมอยู่ที่อันดับ 3,000 เดี๋ยวลองไปดูที่อันดับเท่าไหร่ดี อันนี้ละกัน 2,000 อ่ะขออีกทีขอลองไต่อะไรหน้าดูแล้วกันเนาะท่านผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับ ผมไม่ได้มารีวิวตัวละครนะรีวิวทั้งทีมเลยนะครับผมนะฮะผมคิดว่าตัวละครพวกนี้ทุกคนก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับคือเกมมันหาบัตรสุ่มไม่ยากนะครับเพชรก็หาไม่ค่อยยากนะครับผมกิจกรรมมีให้เล่นตลอดนะฮะ ดูซิว่าจะไหวไหมเขามีมุกุโร่ด้วยว่ะ มุกุโร่ซันซัตแล้วก็ซึนะครับผม ตอนนี้เราโดนอยู่นะ มุกุโร่เก่งอยู่นะ มุกุโร่เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะผมคิดว่าตัวหนึ่งที่ดีแบบดีมากเลยนะครับโอ้ยซึนะฝั่งเขาครึ่งหลอดไปแล้วครับผมตายแล้วครับผมโอเค เอาเหลือ2ตอนนี้ซันซัตกำลังจะตายครับผมยังไงซันซัตเรียบไม่เรียบโอ้ยยิงแรงมากซันซัต ยังไงเรียบร้อยมุกุโร่ตายเหลือซันซัตตัวเดียวซันซัตตัวเดียวโอ้โหแบกจะจัดซันซัตแบกจะจัด แต่ก็เรียบร้อยเอ็กซ์เบอร์ เรียบร้อยครับผม ถือว่าสวยนะครับ มาอยู่ที่อันดับ 2,000 แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเรื่อยนะครับผมดูซิว่าเราจะไปจบที่อันดับไหน ลองเปลี่ยนดิ มีอะไรที่เราพอไปไหวปะวะอันดับ 2,000 ผมไม่เคยขึ้นอันดับ 1,000 เลยมั้งถ้าจำไม่ผิด โหดูพลังแต่ละคนเยอะเกิน อ่ะลองอันนี้สุดท้ายแล้วกันนะครับจำนวนหมดแล้วแล้วไงซื้อดีนี่สุดท้ายแล้วกันท่านผู้ชมครับนะฮะก่อนที่จะจบคลิปกันผมจะได้อันดับสัก 1,000 หรือเปล่ามารอดูกันนะครับ คิดว่าผมจะชนะไหมทุกคน อยากได้อันดับอารีนาแบบสูงๆเหมือนกันนะครับอยากติดอันดับ top 10อ่ะ คงไม่ไหวหรอกจริงๆพลังแค่นี้เราน้อยมากจริง เพราะเขามีเบล เรามียามาโตะนอกนั้นเหมือนกันโอ้ยยามาโตะเราจะตายห่าแล้ว แต่เบลมันโกงจริงนะครับถ้าแบบมีเบลหลายๆดาวก็คือดีมากเลยนะ เรียบร้อยยามาโตะเราตายสู้ไม่ได้ว่ะ สู้ไม่ได้จริง ถ้าซึนะได้ X Burner ซะหน่อยนะฝั่งเรานะไม่ใช่ฝั่งเขาเฮ้ยยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ซึนะเขาจะตาย บอกเลยซึนะเราก็เก่งพอตัวเหมือนกันนะสวย เอาดิเอาดิ จะตายแล้วจะตายแล้วซึนะเขาจะตายแล้วไม่เป็นไรเราแบกอยู่ซึนะเราแบกอยู่ ยังไม่ตายเหรอ ตายไปหนึ่ง X Burner X Burner ยังไม่ได้วะ ยังไม่ได้ X Burner เรียบร้อยโอ้โหโคตรแบกจริงเป็นไง อย่างโหซึนะเราโคตรแบกบอกเลยถ้าได้หลายๆดาวมานะครับอันนี้แค่2ดาวด้วย โอ้ยหลอดพอซึนะแท้ๆเลย นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะตอนนี้มาอยู่ที่อันดับ 2,000 นะไม่ใช่ 1,000 เนาะไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวค่อยค่อยไต่อันดับไปแล้วกันเนาะนะครับผมเพราะว่าคงไม่ไหวคือพลังรวมในทีมตอนนี้แค่ 29,000 เท่านั้นนะครับโอเคก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับบ๊ายบาย